น้ำย่านางคั้นนะคะ วันนี้จะกินแกงขี้เหล็กกันค่ะ อันนี้ขี้เหล็กเราเตรียมไว้แล้วนะคะ ขี้เหล็กเตรียมไว้แล้วค่ะ หั่นเรียบร้อย หั่นเรียบร้อยค่ะ เครื่องปรุงก็มีนะคะ มี มีตะไคร้หอมกระเทียมโขลกรวมกันนะคะ พริกเกลือนิดหน่อยแล้วก็น้ำย่านางนะคะ ต้มให้เดือดก่อนค่ะ วันนี้จะใส่ปลาทูเค็มนะคะ อันนี้ก็แกะปลาทูก่อนนะคะ แช่น้ำไว้นานแล้ว แช่ความเค็มออกแล้ว แกะเอาแต่เนื้อไปแกงดีกว่าค่ะ ถ้าเราแกงอย่างนี้ก้างมันเยอะกินยาก เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็ทิ้งไปเนาะ แต่แค่นี้แหละ ปลาทูเค็มสามตัวได้แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปสับๆแล้วก็ใส่แกงนะคะ เอเราใส่เนื้อปลาทูไปแล้วนี่ ปลาทูเค็ม อาหารลาวๆ ใส่ขี้เหล็กลงไปค่ะ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กขาวนะคะ จะไม่ค่อยขม แกงขี้เหล็กใส่ใบย่านาง ใส่ปลาทูเค็มค่ะ ปลาทูเค็มหรือปลาทูหอมนี่แหละ ดูไปแล้วน่าจะปลาทูเค็มนะ เห็นลูกเขาซื้อมาไว้ ไม่เห็นทำกินก็เลยเอามาแปรรูปใส่แกงขี้เหล็ก เสร็จแล้วแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กปลาทูเค็ม รสชาติก็ประมาณนี้ อร่อยพอกินอยู่